ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ก็มาอยู่ที่ ขอนแก่นครับ มาดูรถนะครับเนี่ยคันนี้เลย นะพอดีเขาส่งติดต่อไปหานะครับว่าจะขาย เอ้ยเอ้ยตกหลุม หลุมน้ำ ช่วงนี้หญ้าเยอะครับ มาเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับเขาบอกว่ารถ ขี่ได้ครับ เนี่ยคันนี้เลย บ้านติดติดกันเลยครับ แถวนี้ โอ้ เจ้าของบ้านไปไหน นี่ฮะ ลักษณะท้ายอย่างนี้เป็นรถโดยสาร มาก่อนแล้วครับ เป็น isuzu เค เอส ครับ นี่ฮะ isuzu เค เอส ยางใส่ยางเล็กมากเลย ผมได้ยินเสียงจับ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 เหมือน จะมีหมา <laughs> โอ้รถยังขี่มากเลยครับรอย มีรอยวิ่งเข้ามาอยู่ ตัวนี้ก็ต้องน่าไปทำ คอกใหม่ครับเพราะว่าคอกมันไม่ค่อยแข็งแรงมันเป็นแค่รถโดยสารแล้วก็ตัดหัวออกแต่ลงเล่มลงอะไรเรียบร้อยนะครับตัวนี้ สีสันตัวนี้ก็ยังโห สวยอยู่ครับแต่ตัวนี้เขาเอาสีมาทาหมดเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้ ยืนทรง พอได้อยู่เดี๋ยวค่อยขี่ออกไปข้างนอก เจ้าของเขาไปไหน นี่ฮะ พื้นที่ครับแคบ เดี๋ยวดูเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวรอเจ้าของเขา โอ้โห ไปไม่ได้ครับ ขาดแล้วเสื้อ ไม่มีคนขับครับคันนี้ กระจกก็ใสๆอยู่นะครับ แต่กันชนนี่มี ชนมาแล้วนะครับ แล้วก็สีเริ่มแตกครับตัวนี้ เริ่มแตกแล้ว ไม่รู้ภาษีขาดหรือเปล่านะครับ มีนาเมษา น่าจะขาดปีหนึ่งแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวค่อยดูเล่มอีกทีบางทีเขายังไม่ติด ตัวนี้ ยกหัวไม่ได้ครับ ภายใน เป็นเครื่องตัวไหน โอ้ไดชาร์จยังใหม่เลย น่าจะเป็น เดิมๆนะครับ ซี บี ดี ฝาขาวร้อยสิบ เดี๋ยวค่อยมาเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า แบบไหนนะฮะพื้นที่มันแคบนะเดี๋ยวค่อย ขับออกอ๋อแบตเตอรี่ก็ไม่มี หรอครับ
ฮัลโหลครับพี่เห็นไหม
เห็นรถอยู่ครับแต่ยังไม่เห็นคนมาเลยแบตเตอรี่ไม่มี
แกเดินไปแล้วนะครับเพราะแกแกถอดแบตไว้อะพี่รถมันจอดแล้วแบตมันจะกิน
อืม
ไอ้แกเดินไปแล้วพี่พี่ขับรถเก๋งหรือเปล่า
ใช่รถจอดอยู่หลังรถหกล้อเนี่ย
รถพี่จอดอยู่หลังรถหกล้อเอ้า
ครับ
เดี๋ยวนะทำไมแกแกก็ว่าแกอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยแกไปรออยู่ปากทางมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกแกหน่อย
ครับผม ไม่เห็นกันละ ไม่เห็นได้ไงรถผมคันมาเริ่ม <laughs> สภาพก็นะฮะ รถโดยสารมาบรรทุกอ้อย แต่เบื้องต้นก็ โอเคอยู่คัสซี มาเดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดแล้วค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ระบบ คอนโซลตัดออกหมดแล้วนะครับ ออกระบบ เหลือแต่ไฟเลี้ยว อ๋อติดแล้วนะ
ไฟมาแล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวมาลองเครื่องยนต์ครับ
แล้วเรียบร้อยครับ
เอาแล้วป่ะ
ครับ เฮ้ย มันบ่มีตะปูหัวมันหลวม
<laughs>
เดี๋ยวครับ ตะปูให้ผมเนี่ย
เอายังก่อน
เอาตะปู
เอาไงหรือน้อย
เอายังไงไม่รู้
รุ่นตะปู
เรื่องผมถอดเอาไว้
ขั่วมันเล็กขั่วมันหลวม
สามตอนนั้นได้บ่
ได้ครับได้ อะไรหรอก
เรามาดูเครื่องครับ ตัวนี้ผมจะลองขับดูนะครับเพราะว่ารถมันราคาสูงอยู่ เครื่องก็แห้งอยู่นะครับ เครื่อง ปั๊มแถวครับ ไฟเลี้ยวออกแล้วครับ ไฟหน้าไฟสูง สัญญาณไฟสูงตรงนี้ออก พามาร์ก อยู่ตรงนี้ พามาร์กไม่ออกครับ ไฟออก เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นไฟ <laughs> เดี๋ยวไฟหมด นะครับ เดี๋ยวมารอฟังเสียงครับ มาลองกันครับ น้ำวนดีเลยครับแต่น้ำสกปรกหน่อย เครื่องดีครับ เครื่องดี แต่สภาพก็ เดี๋ยวถอยออกไปดูตรงครับ เนี่ยออกมาข้างนอกครับขับมาลอง นะลองเครื่องลองเฟืองท้ายนะครับ ก็ พอได้ครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ระบบน้ำนะครับแล้วก็ระบบ การเข้าเกียร์นะครับก็โอเคพวงมาลัยก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดา นะครับแต่ตัวนี้หุ่นมันมันมันไม่ออกดุดันเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็น รถโดยสารมาก่อนเขายังไม่อัพเป็นเฟืองท้ายใหญ่เอ้ยไม่ใช่เฟืองท้ายใหญ่หรอกเป็นอ่า ยางใหญ่นะครับตัวนี้เป็นยางแค่เจ็ดนะครับเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็สีมัน มันสีมันไม่สุดฉาดนะครับมันเป็นสองสีในเล่มมันเป็นสองสองสีนะครับแล้วก็เอกสาร นะทะเบียนยังไม่ขาดนะครับขับ มีนานะครับมีนาหกหกนะตัวนี้ภาษีเพราะว่าเขาต่ออะไรแต่ยังไม่ได้ติดนะครับ เนี่ย หุ่นทรงก็ประมาณนี้ครับ เป็น เค เอส หนึ่งร้อยสิบนะครับ เครื่องก็จะดังหน่อยเพราะว่าโปรเกนโปรเกนไอเสียนะครับตรงที่เขาขันน็อตสามตัวครับ มัน มันออกตรงนั้นมากกว่าออกข้างหลัง สูสีกันมันก็เลยเสียงเป็นดังหน่อย นะครับ เนี่ยหุ่นก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ ไปอัพเป็นช่วงล่างใหญ่ได้นะ เค เอส เนี่ย เครื่องในโอแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่ครับยางยางไม่สวยนะ ยางไม่สวยอยู่สองเส้นนะครับ แต่อีกสี่เส้นก็พอใช้ได้นะครับฝั่งนี้จะไม่สวยนะครับฝั่งขวา น็อตเพา เพากลางก็เอ้ยน็อตเพาข้างก็ยังไม่ตับเกลียวนะครับยังเป็นน็อตเดิมๆอยู่นะครับ มา อันนี้เดี๋ยวขับไปที่บ้านนะครับเดี๋ยวคุยราคา กันอีกหนึ่งทีนะครับ ชุดโอนอะไรก็พร้อมอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมมาจอด ข้างนอกนะครับเพื่อ มาดูทรงนะครับแล้วก็ลองเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าราคาตัวนี้ก็ยังสูงนะครับ สูงอยู่สำหรับ ราคานะครับเครื่องก็โอเคครับ เดี๋ยวปิดปิดฝาลงเดี๋ยวค่อย ดูอีกทีครับ โอ้โห ฝาน้ำฝน อ่ะเสียงแต่ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูไฟก่อน ฮะไฟหน้าไฟท้ายไฟ ไฟหน้าครับไฟหรี่ออกครับไฟหลังเก๋งไม่มี ไฟข้างออกครับ เนี่ยไฟ <laughs> สอง ฝั่งท้ายก็มีนะครับ เอาไว้สำหรับ ไฟท้ายครบนะครับแต่มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันกระบะมันไม่ให้นะครับตัวนี้แต่ข้างล่างนี้ได้อยู่ กระบะตัวนี้แผงข้างนะครับ ได้อยู่แต่ข้างในก็ยังไม่ ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับต้องปูพื้น เหล็กตีนเป็ดใส่ อีกหนึ่งที่ คัสซีนี่ก็ โอเคครับ พอได้อยู่ ถังน้ำมันเอียง ทรงไม่สวยครับถังน้ำมันน่าจะไปชนไม้ชนอะไรสักอย่างนะครับ ถัง รถขับได้ครับ พร้อมใช้นะ คันนี้ เพราะว่ามันเป็นรถโดยสารก่อน มันเลยไม่โทรมเท่าไหร่ครับ ไป เดี๋ยวไปคุยราคานะฮะ นะ ก็มีตรงล็อกด้วย นะไปครับผม เดี๋ยวไม่รู้จบไม่จบก็เดี๋ยวติดตามชม อีกทีนึงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ